ครับเจอกันกับผมกิตตินะครับ บนกิตติคนคำนวณทีวีนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาเล่าต่อ จุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 2553 เนาะ1 เมษายน 2553 จนถึงล่าสุด 1 เมษายน 2564 นะครับ เล่า 3 รอบแล้วนะครับ ข้อมูลนี้ 3 หัวข้อ 4 หัวข้อแล้วนะ <laughs> อาจจะคลิปละ 2 หัวข้อเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาจับสังเกตเลขน่าจะเด่นอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เมื่อวานล่าสุดคือคลิปเลขดับเนาะแต่ก็มีคลิปเลขเด่นตบท้ายนะครับ เลขตั้งแต่ปี 58 นะ ตั้งแต่ปี 58 นะครับเนี่ย1 เมษายน 58 นะครับ เลขมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ 70 4 70 พอมาปี 59 นะ 720 มันก็ยังคงเลข 7 อยู่กับเลข 0 นะครับ นะยกลงมาทั้ง 7 ทั้ง 0 นะครับ พอมาปี 60 นะครับ 785 กับ 80 7 กับ 0 ก็ยังอยู่นะครับเนี่ยแล้วพอมาปี 61 นะครับ 073 กับ 85 7 กับ 0 ก็ยังอยู่นะครับ แต่ที่เพิ่มเติมก็คือ เลข 8 กับเลข 5 นะครับ ตามมาด้วยเนาะ7 กับ 0 ก็ยังอยู่ เลข 8 กับเลข 5 ตามมาด้วยเนาะแล้วในปี 62 นะครับ 767 กับ 52 767 กับ 52มาดูนะครับ ตัวที่ยังคงอยู่ก็คือเลข 7 นะครับ ส่วนเลข 0 ไม่มาแล้วนะครับ ปี 62 แต่เป็นเลข 5 มาแทนนะเลขที่มาเดินทางมา ก็จะมีเลข 7 กับเลข 5 นะครับพอมาปี 63 นะครับ 095 กับ 22 มี 2 ตัวที่เดินทางมาคือเลข 5 กับเลข 2 2 นี่เข้าชุด 2 ตัวล่างเลยนะครับ ส่วนเลข 5 เด่นหน่วยบนนะครับ พอมาปี 64 ล่าสุดนะครับ 270 กับ 05 0เริ่มมาแล้วนะครับ เว้นไปแค่ปีเดียวเนาะเว้นแค่ปี 62 นะ0ปี 61 มีนะครับ ปี 62 หายนะครับ มาโผล่ปี 63 ส่วนเลข 7 นะครับ ปี 62 ยังอยู่นะครับ พอมาปี 63 หายมาเฉพาะเลข 0 ตัวเดียว เพราะก่อนหน้านี้เลข 0 กับเลข 7 เดินคู่กันมาทุกงวดเลยนะครับ บางงวดก็จะอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่างตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ มีแค่ปี 62 กับปี 63 เท่านั้นที่แบ่งกันมานะครับ 095 กับ 22 นะครับ 22 นี่เข้า 2 ตัวล่างนะครับ แล้วก็ 5 เด่นหน่วยบน ส่วนปี 64 นะ 270 ตัวที่มาก็คือ 05 เนี่ย เอาเฉพาะตรงนี้แล้วกัน 5 เนี่ยเด่นล่างนะครับ 2 เด่นบน แล้วก็ 0 ก็เดินต่อนะครับ 0 กับ 5 นี่เข้าชุด 2 ตัวล่างด้วยนะครับ แล้วเลข 7 ก็กลับมาแล้วนะครับ เลข 7 ก็กลับเข้ามาคู่กับ 0 เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกมันก็ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้แหละนะครับ คลิปแรกที่ผมลงไปเนาะในงวดนี้นะครับ คือเลข 7 กับเลข 0 มันจะมาคู่กัน ส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยเห็นไหม70 704 720 70 นี่ 785 กับ 80 นะ 073 เนี่ยนะครับ มีงวดนี้มีปีนี้เนาะ767 ไม่มี 0 นะ 52 แล้วก็ปี 63 ครับ 095 กับ 22 ไม่มี 7 มีเฉพาะ 0 พอมาปี 64 นะครับ 270 กับ 05 ตามนี้ครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันแล้วกัน สวัสดีครับ